เนี่ยพี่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 
เราต้อง ปั๊มหน่อยละ
พี่พี่พี่
อ่าฮะ ว่าว่าว่า
ไหนวะไหนวะพี่ไหนวะนี่มันโหมดซ้อมมันยังมันยัง warm warm up อยู่พี่
โอเคครับตอนนี้เราก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Overwatch อย่างเป็นทางการนะฮะหลังจากที่ลังเล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเป็นหลายปี
นี่ถ่ายแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแล้วเหรอ
<laughs> แอบแอบถ่ายไว้แอบถ่าย
มา
เข้าเกมได้
นี่
เออ
แล้ว
พี่โจพี่โจดูดู
อ่ะดีดี
เนี่ยสุดยอดคง
สิ่งกับคงเลยทีเดียว โอ้โหชุดเย้ลิงกังลิงกัง นี่นะฮะนี่ก็เป็นชุด
นี่
ชุดเทศกาลตรุษจีนนะฮะอือหือจัดใหญ่
ใจเย็นนะ
ขอสารภาพตามตรงว่าเล่นไม่เก่งอะ
นี่ไม่เป็นเหมือนกัน
โอเค
โอ้
แล้วพี่ไม่ยิ่งกว่าเราเพิ่งเล่นเลย
เนี่ยถ้า เนี่ยถ้าอยู่ห้องถ้าอยู่ห้องเอเชียนี่ได้เล่นแล้วเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวก็ได้
กลัวอะไร กลัวอะไรล่ะก็แค่เกม
นี่แต่เขาบอกไว้ก่อนนะถ้าถ้าพี่หอยหัวร้อนเมื่อไหร่นี่ความสามารถจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอก
เดี๋ยวนะอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้
อย่าบอกนะอยู่ในห้องด้วยอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะ นั่นไงว่าแล้ว
อ่า
leave the game เลยเหี้ย
รีบจ้า
พี่ยังอยู่ skirmish อยู่เลย
โอเคครับเราขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ทุกคน เอาชื่อ
เออก็เร็วๆรีบสร้างห้องสิวะ
โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าสู่โหมดชิงธงนะฮะตอนนี้กำลังระหว่างหาห้องกันอยู่นี้ตอนนี้เราก็มีในส่วนของอาจารย์เอเลนเบเกอร์ฮะแล้วก็มี Hoymangpu แล้วก็มีน้องใหม่ฮะน้องน้อง Perth Astrophil โอ้ยอ่านจะอ่านชื่อยากมาก
แอดขอแอดแป๊บนะ
อ่านชื่อยากมาก
รู้สึกภาคภูมิใจที่อ่านชื่อถูก
ใช่ไหมนี่
ขอบคุณมากค่ะ
แอดโทฟิล จริงๆมันอ่านว่าอะไร
ไม่เป็นไร แอสแอสโทฟิลเนี่ยแหละถูกแล้วเออ
ถูกแล้วค่ะ
ถ้าเดี๋ยวเขาอ่านผิดก็อ่านว่าอะไร
ตอนแรกอ่านแอด
อ่ะลอง
อะโฟโตฟี
ลอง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 อ่านที่อนาโทฟี่อ่ะบ้าไปแล้วอ่ะ
จำได้อ่านอ่านคำแรกอ่านอะไรอะโฟโตฟี
โห อะโพทอฟี่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
What the fuck
งงเลยแบบ
ก็ขอการสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้เราที่เกมโอวอตนะครับกับพี่โจยิแค่แค่
เปิดจับ
นั่น
พูดช้ามากอ่ะโอ้โห
ต้องพูดรัวๆไม่งั้นไม่ทันจริงๆ
โอเคครับได้เวลาหัวร้อนกันแล้วไป
อุ้ย
เอา
เอ้า
เอาอีนี่
ใครเขาปั่นนะเฮ้ย
อีนี่อีหนูเม
ไอ้เหี้ยกูตีน
อ้าว อ้าวเราจะ
ทักทายทักทาย
ทักทายทักทาย
เดี๋ยวเราเฝ้าให้นะทุกคนไปเลยเรา
หาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฝ้าป้อมให้
บวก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 หนูเมหนูเม
เดี๋ยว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 
จะบอกว่า
ทำอะไร
ทีมนี้นูบนะครับ
อ้าว
อ้าว
ไปไหนแล้วเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนี่แล้วเราก็
โอ้โห
สไลด์
โอ้โห
โอ้โห
นี่นี่
เลือดกูเกือบหมด
เข้าเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรฮะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้าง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 
นี่นี่นี่ ตบหลังตบหลังตบหลัง
นี่ไงโดนตายหนึ่ง
เย็ดเรียบร้อยเรียบร้อยไปไปไปเดี๋ยวครับเฮ้ยเฮ้ยฮันโซฮันโซ
ฮันโซฮันโซฮันโซตายฮันโซฮันโซฮันโซก็ฮันโซเหอะมา
ฮันโซตายยังตายยังจะได้ไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สไลด์หน่อย
ยัง
เอ้ยดีว่าที่ป้อมดีว่าที่ป้อมดี
เข้าไปก่อน
โอ้โอ้โอ้
ว่า ที่ป้อม
โอ้ยไม่ได้มีป้อมมีป้อมมีป้อม
ยมีป้อมมีป้อมว่ะ ป้อมว่ะ เพชรอะไรอ่ะ
อื มดีว่ากวนตีน
เออเอาไปเลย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 
วิ่งเลย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเฮ้ยมีคนตามมีคนตาม
มันตามมันอยู่ไปเลย
ไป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 
Let's go
ลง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 
เออฆ่าได้กูตายด้วย
เฮ้ยเฮ้ยแม่งมีคนชิงธงเฮือ เย่
เฮ้ยคุ้มกันบ้านดีๆหน่อยดิ
นี่ ตั้งป้อมไว้จ้าตั้งป้อมไว้โอเค
อืม
แต่ลืมไปแต่ลืมไปกูใส่ defense นี่หว่าแล้วกูบุกไปทำไมวะ
กระโดดเลยเออเราต้องยิงยิงจากหน้า
เอ้ยโดนปั๊ม
โอ้ยเลือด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 ไอ้นี่
บ้าน
healing ด่วนโอ้
เฮ้ยเฮ้ยดีว่าดีว่า โอ้โหเจ๊
ฮันโซข้างหลังพี่ฮันโซแกมา
หายไอ
เฮ้ยทาง
ไอ้แคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แม็กกี้ไอ้
นู้นทางนู้นทางนู้นเลยบิส
เฮ้ย ulti ulti
แม็ก ไอ้แม็กกี้มึงอย่าแม็กกี้มึงอย่า
รวบโดน
ไล่ไล่ค่ายแม็กกี้แม็กกี้ก่อน
ไหนวะ
ไอ้แม็กกี้ไปไหนละ เออ
นอกเต็มเลยข้างนอกเต็มเลย
แม็กกี้ตายแล้ว
ไม่อยู่ตรงไหนอะไม่มีตัวบอกตำแหน่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันเกนจิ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 
มา
ไปไหนละ เฮ้ยเกนจิมันหนีไปแล้วไอชิบไก่เดี๋ยวตามไป นี่ตลบหลังตลบหลัง
ฟาร่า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 
ปลาล่าปลาล่า ปลาล่าหนีขึ้นหลังคาหนีขึ้นหลังคา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ลงมาแล้วลงมาแล้วเออเออเออ
It rains from above
เฮ้ยเฮ้ยเกนจิเกนจิเกนจิ อ้าวเกนจิหล่นเหรอ
ไปยิงกันตรงไหนวะ
เวน
อ๋อตรงนู้น
เฮ้ยเกนจิตกตึกตายว่ะ <laughs> เมื่อกี้
Fuck this shit, I'm out.
เอาจริงดิ
จริงเมื่อกี้ตกตึกตาย
เออ
นี่ไง
เยี่ยมโอ้โหตัวเดียวเนี่ยนะ
โตตัวเดียวดิมันจะมีอะไรอีกอะมันไม่มีใครเลยอะ
นี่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 ยิงตลบ เฮ้ยใครยิงโอ้ย
โตเดนกูก็เอาอะตอนเนี้ย
ซ้ายเข้าซ้ายเข้าระวังธงอ่ะ ซ้ายเข้าซ้ายเข้า
เรามันมาเดี๋ยวได้เวลาเต้นระบำแล้วจะได้หรือเปล่า
พี่เนี่ยพี่พี่ที่เล่น
อุ้ยอุ้ย
ซินเนต้าเข้าไปชิงธงได้นะ
จะเข้ายังไงอะโดนป้อมยิงอยู่ที่
พี่
อ๋อเป็นอมตะใช่ไหม
เอาพี่ ซ่อนนะ
อ่าฮะแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยดีว่าดีว่า
ถ้าพี่อันติ
ขอ
ดีว่า
มานะ
ขอกัน
ซุ่มอยู่
เข้าไปสปิริต
แป๊บนึง
เฮ้ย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 
ขอกันบ้าน
แป๊บนึงเมื่อกี้ดีว่าซุ่มดีว่าซุ่มอยู่
ดีว่าดีว่า
ดีว่าข้างบนดีว่าข้างบน
โอ้โหตาย
ไอ้นี่เดียวดิ เออ
มัน nerf ดิ
อ๋อ เออ
โอ้เยอะไปแล้วตรงนั้นเยอะไปแล้ว
ยังไม่ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ไม่คุ้มตัวมาตัวเดียวไม่คุ้ม
ตายเข้าอีกแล้ว
เฮ้ยธงไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 
ใครวะ
อย่างงี้
ดีว่าดีว่าเอาไปแล้วดีว่าเอาธงเราไปแล้ว
เดี๋ยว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 
ไปแล้วมันไปแล้ว
กำลังตามอยู่เดี๋ยวโอ้ยโอ้โหไม่ อีนี้ตั้งป้อมไว้
โอ้ไปไม่ได้อะโดนแล้วเสียหนึ่งแต้ม ฟันสอง อีกหนึ่งนาทีถ้าเราจะเอาธงคืนมันไม่ได้นี่คือจบเลย
โอ้ยเหลือ
เออ
เหลืออีกสิบห้าวิ
ไม่ทันไม่ทันไม่มี overtime เลยเราไม่ได้ชิงธง
ใช่เดี๋ยว
ตาย
เจ็ด
ลาก่อนครับทุกคนเออแต่ละคน
หก ห้าสี่
โอ
สาม
ค่ะดูไม่ได้
้
สองหนึ่ง
เศร้าใจ
หมดเวลา ฮือ แพ้เลยทีเดียวครับ ประเดิมขีดแรกครับ
ฆ่าได้ตอนท้ายเลย
ขาได้ตอนไทย
น่ารักสัส ใครนี่ใครจะใคร
อืม torbjorn
เพลในเกม ป้อมปืนชัวร์
ตบจร
แน่นอนอ่ะ
รถถังปะ
ไหนดูดิ
อ้าวตบจรมีความยืนเฉย
ฮะ ฮะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยืนเฉย งี้ก็ได้ด้วยเหรอยืนเฉยๆโอ้โหแม่เจ้า
เฮ้ย What the fuck อ่ะกูให้ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะเขา
ยืน
เขาทำอะไร
ยืนคือคือ คือผู้ชมฮะเมื่อกี้ยืนเฉยๆก็ play of the game ได้
ได้ ได้ได้เฉยเลย
โอ้โห เป็นอะไรที่งงที่สุดที่เคยเล่นมา
ได้ด้วยเหรอ
อย่างนี้ก็ได้ ไอ้เหี้ย
บ้าไปแล้ว
อันนี้งงจริง อันนี้งงจริง
ไอ้เหี้ย อะไรวะ
เงิบเลยอ่ะเงิบเงิบจริงๆอ่ะ